ตามรอย ครุฑสัมฤทธิ์โบราณ จากปราจีนบุรีที่รัชกาลที่ 6 ทรงใช้ติดยอดธงชัยเฉลิมพล ภาพ รัชกาลที่ 6 ทรงฉายพระฉายาลักษณ์ร่วมกับราชองครักษ์ ราชกิจจานุเบกษาวันที่ 27 มกราคม 2471 เล่ม 45 หน้า 3412 3413 บันทึกว่า แจ้งความราชบัณฑิตยสภา เรื่องได้รับของหลวงเพิ่มเติม ด้วยในระหว่างตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2471 พิพิธภัณฑสถานสำหรับพระนครได้รับสิ่งของหลวงเพิ่มเติมมาเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑสถานอีก มีประเภทและรายชื่อของดังต่อไปนี้ เครื่องโลหะ ของหลวงครั้งรัชกาลที่ 6 ตกอยู่ที่ช่างหล่อ รูปครุฑยอดธงสำริดขุดได้ที่ดงศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี เดิมบาทหลวงแปรรัวถวายพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวหนึ่งรูป ครุฑสำริดบนยอดธงชัยเฉลิมพล ที่มา ครุฑสำริด นั้นศตวรรษชุมชนคริสตชนวัดอารักษ์เทวดาโคกวัดปราจีนบุรี 1899 ถึง 2002 บันทึกว่า ปี 1912 พ.ศ. 2455 ทางข้าหลวงได้ประกาศว่าในหลวงจะเสด็จประพาสเมืองปราจีนบุรี และสั่งให้แต่ละหมู่บ้านนำของทูลเกล้าถวายด้วย สร้างความตื่นเต้นยินดียิ่งนัก เพราะทุกคนต้องการชื่นชมพระพักตร์ คุณพ่อ อัลทีเอ มิลเลียน ยิสอแตงเปรัว ได้ปรึกษาชาวบ้านที่จะถวายครุฑสำริดที่ตาชุนพาณิชย์ขุดพบบริเวณสระใหญ่ข้างวัดด้วยเข้าใจว่าครุฑสำริดตัวนี้อาจเป็นคราที่ใช้ประดับเหนือคันธงนำกองทัพของกษัตริย์โบราณ ดังนั้นในวันที่ 1 ธันวาคม ปี ค.ศ. 1912 พ.ศ. 2455 คุณพ่อได้รับเกียรติให้เป็นตัวแทนชาวโคกวัด ทูลเกล้าถวายครุฑสำริดโดยผ่านทางพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมขุนมรุพงศ์สิริพัฒน์สมุหเทศาภิบาลมณฑลปราจีนบุรี ธงมหาไพชยนต์ธวัช พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 ทรงพอพระทัยยินดีรับด้วยความขอบใจ และได้ทรงรับสั่งให้ซ่อมแซมใหม่ ครั้นปี พ.ศ. 2456 ทรงสถาปนาธงแผ่นดินเพิ่มขึ้นใหม่อีก พระราชทานนามว่าธงมหาไพชยนต์ธวัช จึงพระราชทานครุฑสำริดหุ้มทองนั้นติดบนยอดคันธงและยังคงใช้อยู่จนปัจจุบัน ในหนังสือดรุณศึกษาที่ภารดาฟอ ฮีแลคณะเซนคาเบรียลแต่งเป็นแบบเรียนภาษาไทยสำหรับใช้ในชั้นเตรียมถึงประถมศึกษาปีที่ 4 ตอนหนึ่งก็กล่าวถึง ครุฑสัมฤทธิ์ ว่ามีเด็กชายชื่อพนมจากปราจีนบุรีมาเยี่ยมลุงที่กรุงเทพมหานครและได้เห็นทหารเดินแถวซึ่งแต่ละกองมีธง ยอดธงที่แตกต่างกันไป ลุงของเขาก็อธิบายธงและยอดธงที่แบบต่างกัน ทำให้พนมนึกได้ว่ารูปครุฑที่ยอดธง ขุดได้ในบริเวณวัดคริสตังที่ตำบลโคกวัดในดงศรีมหาโพธิ์ ภาพ ครุฑสัมฤทธิ์ที่ยอดธงในหนังสือดรุณศึกษาที่ภารดาฟอ ฮีแลเป็นผู้แต่ง สำหรับธงมหาไพชยนต์ธวัชนั้นเป็นธงที่มีพื้นนอกสีแดงพื้นในสีดำตรงกลางมีพานแว่นฟ้าสองชั้นรองวชิราวุธมีฉัตรห้าชั้นสองข้าง ครุฑสัมฤทธิ์ยอดธงอีกอันหนึ่งที่มาจากดงศรีมหาโพธิ์เช่นกัน พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้สร้างขึ้นเมื่อ พ.ศ. 2456 เพื่อพระราชทานเป็นธงชัยเฉลิมพลประจำกองทัพบกอีกธงหนึ่งคู่กับธงจุฑาธุชทิพไตร เหตุที่สร้างนั้นทรงพระราชปรารภว่า รูปครุฑสัมฤทธิ์หุ้มทองของโบราณที่ขุดได้ ณ ตำบลโคกพระในดงศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมขุนมรุพงศ์สิริพัฒน์สมุหเทศาภิบาลมณฑลปราจีนได้นำขึ้นทูลเกล้าถวายเมื่อเสด็จถึงเมืองปราจีนบุรีในวันที่ 1 ธันวาคม พ.ศ. 2455 นั้นเป็นโบราณวัตถุซึ่งสันนิษฐานว่าจะเป็นยอดธงสำหรับนำทัพของพระราชาธิบดีสมัยโบราณ การที่มีผู้นำมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายก็นับว่าเป็นสิ่งประกอบด้วยสวัสดิมงคล ปัจจุบันธงมหาไพชยนต์ธวัชเป็นธงปลดประจำการ ใช้งานครั้งสุดท้ายในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกรัชกาลที่ 9 ธงมหาไพชยนต์ธวัชจัดแสดงภายในพิพิธภัณฑ์กองทัพบก กองบัญชาการกองทัพบกถนนราชดำเนินนอก ส่วนครุฑสัมฤทธิ์หุ้มทองไม่มีข้อมูลว่าเก็บอยู่ที่ใด